เพลงประกอบ
เศร้าพี่เดี๋ยวร้องไห้ ผมนี่ก็นั่ง นี่แหละนั่งบ้านพี่ผมคนนึงผมก็ไปนั่งบอกพี่ พี่มารับผมได้ไหมผมแบบไม่ไหวว่าอกหักอะไรงี้เศร้าจัดเลย พี่ผมก็มารับไปนั่งด้วยแต่พี่ผมไม่อยู่นะพี่ผมขึ้นบ้าน ปล่อยผมอยู่ด้านล่างคนเดียวผมก็นั่ง ก่อไฟ แต่แบบคนเราอกหักมันก็ต้องมีเหล้า
ไม่อยากให้น้องเศร้า ผมรู้เลยทีมงานบอกว่าไม่อยากให้เศร้า เพราะว่าเอ่อทีมงานครับเดี๋ยวขออนุญาตขอทิชชู่ให้ด้วย
อ๋อ
ตอนนี้น้ำตานะเอ่อถ้าไม่มีก็ถุงเท้าใครยังที่ซักแล้วมีไหม
อ๋อ ก็แบบว่า คนเรานะอกหักก็ต้องคู่กับเหล้าคู่กับบุหรี่โหทั้งตอนนั้นผมก็ยังเด็กอยู่ด้วยผมก็
อืม
อายุเท่าไหร่สิบเจ็ดสิบแปด ตังก็ไม่มี อะไรก็ไม่มี ผมก็มองไปบนโต๊ะโต๊ะหนึ่ง เห็น
โอ้โห
แอบไปมองเห็นขวดเหล้าป่าของพ่อพี่
โอ้ย เนี่ยอันนี้จริงๆเราพลาดนิดนึงถ้าเราจะตบมุกก็คือผมแอบไปเห็นแอบไปเห็นแจ็คกับโรสกำลังเป่า <laughs> เป่าอยู่ที่หัวเรือ
เปล่าเลยอบก่อนน่ะไม่ไม่อันนี้แล้วอ่ะ
อ่าโอเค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 อันนี้เขาจีบกันใน
โอ
TikTok ปล่อย้เขา
ผมเลยเห็นแบบแล้วผมก็ไปหยิบมาผมก็เกริ่นขึ้นว่าพี่
ครับ
ขอเหล้าพ่อพี่หน่อยเด้อ
อืม
เดี๋ยวปุ๊บโอ้โหพี่เหล้ามันก็คู่กับบุหรี่อ่ะ
อืม
ไอเราดูดบุหรี่มวนอ่ะเราก็เดินมาดูโต๊ะอีกโอ้โหมียาเส้น
<laughs>
เราก็มานั่งผันแล้วก็ ผมทำภาพไปดูดีกว่าปั๊บนี่เป็นกองไฟก็ปั๊บ ผมก็พันพันพัน อกหักนอกคนอกหักดื่มเหล้าไปเป๊กหนึ่งปั๊บ
แป๊บหนึ่ง ทางทาง เฟซบุ๊ก บอกช่วงดีเจระบายหรือเปล่าคะ
พอดีก็ถามถาม ถามมาแล้วก็นิดหน่อย
ครับ
แล้วเราเห็นภาพแบบว่า ดื่มไปเป๊กหนึ่งปุ๊บผมก็พันแล้วยาเส้นปุ๊บปุ๊บคนอกหักอะเนาะผมก็จุดแล้วก็มองฟ้า แล้วผมก็พยายามเปิดผมทักไปหาพี่คนนึงบอกว่าพี่เพลงไหนที่ทำให้เราอกหักมากที่สุดแบบฟังแล้วมันช้ำมากที่สุด ผมก็เลยเปิดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว TikTok บอกเอากางเกงในมาซับน้ำตาพี่พิมพ์ด้วยค่ะ
โอ้
โอ้โหคนรักคนรักเยอะโอ้โอ้โอ้
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง เฮ้ย ผมก็เลยทักไปถามพี่บอกว่าพี่เพลงไหนมันแบบฟังแล้วมัน ดาวที่สุดอะไรอยากอยากดาวอยากอกหัก
อ่าอ่าอ่า อ่า
ผมก็เปิดเลยเขาบอกเพลงนี้ ก็ไม่เท่าไหร่ผมเลยไปเจอเพลงนึง
เป็นไงฮะ
ของพี่